สวัสดีครับผมช่างโก้บางสะพานครับผมไอเสียนาซาห้วยยางครับ
เอาสุราษฎร์สุราษฎร์
ล่าสุดสุราษฎร์ ได้แชมป์เหมือนกันครับ
แชมป์เหมือนกัน
แชมป์ทางยาวพี่
ในระยะทางอะไร
หกร้อยเมตรหกร้อยเมตร
หกร้อยเมตร
ใช่ครับใช่ครับ
วิ่งเท่าไหร่
อ่า battle พี่
battle ด้วย
battle เนี่ยสองร้อยหนึ่งอะยังไม่ได้
ยังไม่เคยได้สองร้อยหนึ่ง
ก็ก็ ได้ครับก็เห็นว่าที่เนี่ยเขาจัดสองร้อยหนึ่งก็เลยมาลุยดูครับหาประสบการณ์ไปเรื่อยเรื่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยจากแบบไม่เป็นไม่เก่งไม่อะไรเอาง่ายๆถ้าลูกใหญ่ยังไงก็แรง
ครับ อ่า ครับ
รถมันวิ่งได้อยู่แล้วแต่พอว่ารถลูกเล็กเนี่ยคือเราต้องเก็บทุกเม็ดนะครับ
อ่าปลายปีประกาศศักดา
สมบัติช่วยสั่งลุยครับ
คือมันช่วยทางลุย
เอาง่ายๆเลยครับ
ในหัวช่วย
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสงขลานครินทร์นะอำเภอหาดใหญ่ ตอนนี้ผมอยู่กับทีมแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับผมช่างโก้บางสะพานครับผมไอเสียนาซาห้วยยางครับ
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่ประจวบครับประจวบ
อยู่ประจวบและใช้ถ้อยเสียของช่างเคนหัวยาง
ใช่ครับคันเดียวคันเดียวในประเทศเลยว่าได้
คันเดียวในประเทศ
ใช่ครับ
ที่มันส่งเชง
ได้ครับ
โอ้โหเฮ้ยไอ้นี่เองจะกี้โม้ไปป่ะเนี่ย
ไม่ได้โม้มาดูได้เลย
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันคันเดียวในประเทศไทยที่ใช้ถ้อยเสียช่างเคนแข่งอยู่แล้วส่งเชง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเป็นคันเดียวอย่างเงี้ยมีผลงานหรือฝีไม้ลายมืออะไรบ้างแบบว่ามาขิงมาอวดให้ฟังหน่อยไหมสำหรับเจ้าคันร้อยสิบทรงเชงคันนี้
ก็ปีที่แล้ว น่าจะต้นปีรายการแรกที่หาดใหญ่นะปีต้นปีไอ้เปิดซีซั่นมาเลย
หาดใหญ่ อ่า ครับ
ครับที่หาดใหญ่อ่าสี่ร้อยสองก็ได้แชมป์ไปหนึ่งแชมป์
แชมป์เมื่อต้นปี
ได้ใช่ครับอ่าที่เนี่ยที่เนี่ย
อ่าหนึ่งแชมป์เลย
ใช่ใช่ครับ
อ่าต่อด้วย
ต่อด้วยแล้วก็ไปเรื่อยไปเรื่อยรายการเล็กๆน้อยๆก็ไปหมดไปไปหาประสบการณ์เอาไปเรื่อยไปเรื่อยก็
อ่า แล้วสงขลาล่ะสงขลา
อ่าสุราษฎร์ล่าสุดสุราษฎร์
เอาสุราษฎร์สุราษฎร์
ได้แชมป์เหมือนกันครับ
แชมป์เหมือนกัน
แชมป์ทางยาวพี่
ในระยะทางอะไร
หกร้อยเมตรหกร้อยเมตร
หกร้อยเมตร
ใช่ครับใช่ครับ
วิ่งเท่าไหร่
อ่า battle พี่
battle ด้วย
battle กันไปเลย
กี่คัน
อ่าสิบคันพี่ยี่สิบเบอร์
ยี่สิบเบอร์
ยี่สิบเบอร์
กดแชมป์มาอีก
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ double แชมป์ใน เอ็น จี โอ แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเดินทางมาถึง
หาดใหญ่
หาดใหญ่เพื่อมาป้องกันแชมป์เมื่อต้นปี
ครับ อ่า ไม่ใช่หรอกพี่คือผมอ่ะก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยเรื่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยจากแบบไม่เป็นไม่เก่งไม่อะไรพี่แล้วก็
อ่ะ อ่ะ
ผมได้แชมป์สี่ร้อยสองเมตรสี่ร้อยสองเมตร
สี่ร้อยสองเมตร
อ่าแล้วก็มาหกร้อยเมตร
ครับ
เนี่ยสองร้อยหนึ่งอะยังไม่ได้
ยังไม่เคยได้สองร้อยหนึ่ง
ก็ก็ ได้ครับก็เห็นว่าที่เนี่ยเขาจัดสองร้อยหนึ่งก็เลยมาลุยดูครับ
ครับ เรียกว่าลองเปลี่ยนระยะทางดู
ใช่ครับใช่ครับ
คือรถเนี่ยถ้าแรงเนี่ยมันต้องแรงทุกระยะ
นั่นนะครับ
อ่าสองร้อยหนึ่งสี่ร้อยพันเมตร
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งวันนี้แข่งในสองร้อยหนึ่ง
สองร้อยหนึ่งใช่ครับสนามที่แล้วก็มีสองร้อยหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ยังสู้เขาไม่ได้แต่เป็นความแต่แต่ไปได้หกร้อยหกร้อยก็สมัครสองเบอร์ก็ได้ทั้งหนึ่งและสาม
ครับ อ่าแต่ไปได้ในหกร้อย ครับ
ได้ทั้งหนึ่งและสามในรถคันเดียวครับ
แสดงว่า ท้ายแรง
ก็พอก็พอวิ่งได้ก็พอวิ่งได้ไอเสียมันทำงานนี่
ท้ายเล็ก อ่า ไอเสียมันทำงาน
ได้ครับไอเสียมันทำงาน
แล้วจะถามหน่อยว่าทำไมถึงเลือกใช้ท่อไอเสียของช่างเคนหัวยาง
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ที่เลือกใช้ท่อเสียจากช่างเคนเหรอครับ
ครับ
เออช่างเคนเขาดีไซน์ท่อมาแบบว่าแม่นยำพี่
อ่า
เออแม่นยำนี่ที่ที่บอกว่าแม่นยำคือ มุมโค้งมุมอาเขาเป๊ะครับ
ครับ
ใช่ครับเขาจะบอกเราเลยว่ามุมอาเนี่ยรถมันจะได้อะไรได้อะไร แล้วก็เป็นตามเป้าที่เขาบอกนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยเรียกว่ามีข้อมูลในการใช้งานเราก็เลยเลือกใช้ของเขาเพราะว่าการทำรถแข่งมันต้องมีข้อมูล
ใช่ครับใช่ครับ
มาถามในส่วนของวงล้อกันบ้างดีกว่าเลยวัยรุ่นทรงเชง
ไอ้ตองเท่านั้นครับ
ทรงอะไรรู้ไหม
อ่าห้าเหลี่ยมครับผม
ห้าเหลี่ยมแสดงว่าเป็นคนเหลี่ยมจัด
ใช่ครับ เออพอได้ครับก็รับบ้างนิดหน่อย
<laughs> ทำไมถึงเลือกใช้วงล้อไอ้ตองทรงห้าเหลี่ยมดีกว่าวัยรุ่น
เอ่อเราพูดถึงเรื่องลมลมนะครับ
ครับ
ก็คือลมก็คือ aerodynamic เนี่ยที่เราพูดพูดกันนะพี่
อ่า ใช่
ก็คือถ้าเป็นล้อที่มันเป็นพวกลายอื่นอะลมมันจะโต้เข้าหาล้อแต่ว่าเป็นห้าเหลี่ยมอะลมมันจะเป็นมุมมุมแบบเนี้ยมุม
อืม ครับ
มันลมมันก็มันจะลู่
เขาเรียกว่าลู่ลม
ใช่ใช่ครับ
อ่าภาษาชาวบ้านเราลู่ลมถ้าไม่เข้าใจ aerodynamic ลู่ลมว่าง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือ
อันนี้คือลองจากการใช้งานจริงที่เราใช้แข่งในทรงเชงเลยมั้ย
ใช่ครับลองแล้วลองแล้วครับ
อ่า
ก็คือว่าบางอย่างบางอย่างคนเขาบอกว่าไม่เกี่ยวล้อล้ออะไรก็วิ่งได้ เอาง่ายๆถ้าลูกใหญ่ยังไงก็แรง
ครับ
รถมันวิ่งได้อยู่แล้ว แต่พอว่ารถลูกเล็กเนี่ยคือเราต้องเก็บทุกเม็ดนะครับ
อ่าแสดงว่าในทรงอื่นแหละเราก็มีลองมาแล้วบ้างแต่ว่าทรงเนี้ยคือใส่แล้วเราได้ความเร็ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ โอเคสุดใช่โอเคสุด
อ่า
ก็คือบางทีต้นเราอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันเร็วไม่เร็วอะครับแต่ช่วงท้ายเนี่ยแรงมาก
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> แรงไม่แรงก็สามแชมป์กับน้องๆของ เอ็น จี โอ อ่ะเออทีนี้เนี่ยมาในส่วนเรื่องของการใช้งานใช้มานานแค่ไหนละ
โอ้ยใช้มาสามสี่ปีแล้วนะพี่
อ่าฮะ
แต่ก็คือหลังถนน
อ่า
เราเริ่มจากหลังถนนนะ
เพิ่งมาเข้าสนามปีนึง
ปีแล้ว
ปีที่แล้วเฮ้ยนี่เข้ามาเมื่อไหร่เป็นแชมป์เลยเหรอเอ็งเข้ามาถึงเมื่อไหร่เป็นแชมป์เลยเหรอเนี่ย
ได้ ไม่หรอกพี่ก็แพ้เข้ามาตลอดเหมือนกันนะได้เราแพ้เข้ามาตลอดแล้ว
ชอบเลยเนี่ยจริงจริงใจนะแข่งกับแพ้แล้วก็บอกว่าแพ้แพ้แล้วทำใหม่
ได้ครับแพ้เข้ามาตลอดแล้วครับก็คือ
สู้ต่อ
ได้ครับ
อ่า
ผมว่าของแบบนี้มันอยู่ที่เรากล้าเดินไปข้างหน้าพี่
ครับ
ถ้าเรายังมัวแต่เฮ้ยคนนี้เขาแรงแล้วเราไม่แข่งหรอก เราทำใจได้เลยครับไม่มีวันแรงแน่นอนครับ
เอาเยอะขอสามคำให้ผมร้อยซองหน่อย
อ่าแข็งเร็วแรงครับ
เป็นไงแข็งเร็วแรง
แข็งเร็วแรง ได้ครับ
มาถึงในเรื่องของการ modify รถเนี่ยเราไปฝึกเราไปหัดเราไปทำมันจากไหนยังไงอ่ะถึงเรียกว่าจนประสบความสำเร็จเป็นแชมป์
ครับ
เอ็น ที โอ ได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่หนมนะการเป็นแชมป์ เอ็น ที โอ เนี่ยเหมือนมีใบการันตีรับรองว่าเอ้ยคุณเนี่ยเป็นทีมระดับต้นๆของประเทศได้เลย
ผมฝึกจากทำรถน้องครับ
อ่า
ทำรถน้องบ้างทำรถตัวเองบ้างจนแบบว่าเราเริ่มเข้าใจ
ครับ
พอเราเริ่มเข้าใจแล้วเราเติมตรงนู้นตรงนี้มันได้ไหมไม่ได้ได้ไหมไม่ได้เรารู้ด้วยตัวเองไปเลย เอาตรงๆครับผมไม่ผมจบกศนอ่ะพี่
อืม จบกศน
ได้ครับ
ก่อสร้างพระนคร
เราผม การศึกษานอกพื้นที่
โอ้แต่เรียกว่าความมุ่งมั่นเลยทำให้เราประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
นี่นะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆที่แบบว่าถ้ารักในกิจกรรมหรืออาชีพใดๆมุ่งไปให้สุด
ใช่ครับ
ไม่เก่งก็เรียนรู้
จริงครับอยู่ที่การเรียนรู้ครับ
แพ้ก็เริ่มใหม่ทำต่อสู้ต่อไป
ใช่ครับใช่ครับ แพ้ไม่กลัวเลยพี่
อืม
กลัวที่ว่าแพ้แล้วไม่ได้อะไรผมต้องแพ้แล้วต้องได้อะไรด้วยถึงจะถือว่าแพ้แล้วคุ้มค่า
ครับ อยากจะถามว่าเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าได้แชมป์มาพอสมควรแหละ
ครับ
นะ
ครับ
รางวัลไหนที่ว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วในตอนนี้
รายการไหนนะครับ
ครับ
ก็รายการ เอ็น จีโอเนี่ยครับ
ถ้วยไหน เอ็น จี โอ
ทุกถ้วยครับทุกถ้วยล้วนล้วนมีความหมายครับ
ทุกถ้วยที่ทำมา มันมี story ของมันตลอด
ใช่ครับใช่ครับ ถ้วยเลยผมว่ามีความหมายทุกถ้วยครับ
ครับ
รู้สึกว่า เอ็น จี โอ เนี่ยมันมันมันบ่งบอกได้เลยครับว่าคุณแน่จริงหรือเปล่า
อืม
เหมือนรายการอื่นเราก็เราก็ภูมิใจนะครับแต่ว่ามันแบบ
ครับ
มันไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่ากับ เอ็น จี โอ ครับ
ฝากถึงเพื่อนๆน้องๆหรือ เอฟ ซี ที่แบบว่ายังไม่รู้จักเราหน่อยปลายปีประกาศศักดา
ซุปเปอร์จวยสั่งลุยครับ
คือมันช่วยทั้งเลย
เอาง่ายๆเลยครับ
ในหัวช่วย
ซุปเปอร์จวยสั่งลุยเลยครับ
ขึ้นรถมาสี่ลำแม่
ใช่ครับใช่ครับ
ปลายปีนี้กิจกรรมบุรีรัมย์พันเมตรรุ่งรุ่นอะไรยังไงบ้าง
ผมก็น่าจะไปลุยพันเมตรห้าสามนะครับ
พันเมตร ห้าสามส่งเชง
ใช่ครับห้าสามสองเจ็ด
อ่าแล้วมีอะไรอีกไหมสำหรับทีมช่างเข็นหัวยางที่จะไปร่วม
อ่าตอนนี้เขายัง
เก็บเก็บอยู่เหรอ
เก็บเงียบอยู่ยังเก็บเงียบอยู่ครับ
อ่า
ต้องต้องรอบางที สำหรับทีมพี่เคนนะครับเขาส่วนมากจะเป็นหน้างานเยอะซะก่อนครับ
อ่าเรียกว่าทำงานก่อนอ่าทำงานก่อน
ก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีเวลาใช่ใช่ครับ ยังไม่มีเวลาที่จะไปไล่
มีเวลาก็ค่อยไปแข่งก็ง่ายๆอ่าแต่เราไปแน่นอน
ใช่ใช่ครับใช่ครับที่แบบว่า ไปแน่นอนครับ
ฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับ
ซุปเปอร์จวยห้วยยาง
อ่า
ไอเตี๋ยน้าต้าห้วยยางครับโก้บางสะพานครับฝากด้วยครับ
อ่า
ครับ
ก็ไปติดตามชมกันได้ว่าแชมป์หรือไม่แชมป์ไปดูกันธันวาคมนี้
ครับผม
ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.